การปลูกพืชที่เป็นการลงทุนรอกำไรในอนาคต หลีกหนีสภาวะตลาดซบเซาเพราะพิษโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันเรียกว่าเกษตรกรเองต้องมีการปรับตัวให้ทันต่อตลาดและที่สำคัญค่ะ ต้องยึดตลาดออนไลน์มาเป็นตัวช่วย
ค่ะ
นะคะ เพื่อให้ส่งขายทั่วประเทศนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามจากคุณมินสาตราคมค่ะ
ป่าไผ่ที่ปลูกเรียงรายกอใหญ่บ้างน้อยบ้างที่มองไกลๆแล้วเหมือนป่าละเมาะย่อมๆแห่งนี้เป็นของพี่พงเทพชัยอ่อนเกษตรกรหัวใหม่ดีกรีเป็นถึงผู้นำชุมชนตำแหน่งนายกองค์การ
ใช่นี่คือหน่อบริโภคแล้ว
ตอนนี้เออลืมถามไปเรื่อง
บริหารส่วนตำบลหาดสองแคว
กิมซุงนี่ขายหน่อโลสามสิบ
อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์
ในช่วงหน้าฝน
เมื่อลองสอบถามถึงที่มาที่ไปในการปลูกไผ่ชนิดนี้ที่มีชื่อเรียก
แล้วก็หน้าแล้งขายห้าสิบ
หวานเจี๊ยบนั่นน่ะ
ว่า
ใช่
ซางหม่นและกิมซุง
คนงานห้ามกินนะ
พี่พงเทพเล่าย้อนถึงความเป็นมาก่อนจะปลูกไผ่ว่า
ถ้าไปกินนู่นเรากินตรงได้ตลอดทั้งปี
แต่เดิมเมื่อสิบกว่าปีก่อนที่ผ่านมาตนเองชื่นชอบต้นไม้ที่เรียกว่าปลูกอะไรก็กินอันนั้นและตนเองชื่นชอบการทานหน่อไม้เป็นทุนเดิมจึงทำการศึกษาพบว่าไผ่สายพันธุ์ใดที่เหมาะสมกับพื้นที่และให้ผลผลิตที่ดีในด้านลำไผ่และหน่อไผ่ที่ให้ประโยชน์สูงสุดเพราะมีลักษณะพิเศษที่มีลำมีขนาดใหญ่ตรงแข็งแรง
ซึ่งมันจะ อันนี้ไผ่ข้ามปี
เนื้อไม้หนาสวยงามทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดในส่วนหน่อของไผ่ซางหม่นมีลักษณะเด่นที่เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วสามารถนำไปประกอบอาหารได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านการต้มน้ำหน่อไม้ทิ้งเหมือนสายพันธุ์อื่นที่มีความขมเจือปนเข้ามาในเนื้อหน่อไม้ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่านำไปต้มจืดหรือนำไปปรุงเป็นแกงหน่อไม้มีรสชาติที่อร่อยมากประกอบกับปัจจุบันมีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ตลาดการขายต้นกล้าในไผ่ชนิดต่างๆลดลงแต่ในความมืดมนยังคงมีแสงสว่างพี่พงเทพยังคงยอดการขายด้วยการเพิ่มช่องทางออเดอร์ทางออนไลน์ทำให้สามารถขายส่งออกต่างจังหวัดได้ไกลถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันเลยทีเดียว
ยิง ฉีกถุงลงเลย
ผมเชื่อว่านะครับตอนนี้ เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับโควิดมาถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับถ้าเราลงไผ่ซางหม่นในในปีนี้ นะครับ เรานับได้อีกสามปีหกสี่ หกห้า หกหก ปีหกหกเนี่ยเราสามารถมีไผ่นะครับที่เป็นลำไผ่ขายได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ เกษตรกรท่านใดที่สนใจในเรื่องของการปลูกไผ่ซางหม่นยังมีเวลาครับสามารถปลูกได้ตั้งแต่วันนี้นะครับฝนตกแล้วเนี่ยนะครับฤดูฝนเข้ามาเนี่ย อีกสามปีโควิดซาปุ๊บเรามีไผ่ขายได้ทันที นะครับตอนนี้ทางสวนไผ่ซางหม่นเราเวียงหาดสองแควของเราเนี่ยมีบริการส่งทั่วประเทศครับ และส่วนหนึ่งนะครับก็มีจากพี่น้องชายแดนใต้นะครับต่างจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็สั่งเข้ามานะครับพี่น้องจากทางเหนืออีสานนะครับภาคกลาง เราก็สามารถบริการส่งได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
ประโยชน์ของไผ่ซางหม่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ พี่พงเทพยังเล่าให้ฟังปิดท้ายว่า การขยายพันธุ์ไผ่ชนิดนี้ง่ายมาก โดยใช้วิธีการตอนกิ่งจากกิ่งแขนงที่มีอยู่มากมาย ที่สำคัญกิ่งตอนไผ่ซางหม่นเป็นที่ต้องการของเกษตรกร ที่จะนำไปปลูกเป็นพืชทางเลือกพืชผสมผสานเป็นอย่างมาก ซึ่งจะเห็นได้ว่าการปลูกไผ่ทำง่ายๆ แต่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำพร้อมทั้งไม่ต้องกังวลเรื่องปัจจัยการผลิตทั้งสภาพอากาศในปัจจุบันที่แปรปรวนมากขึ้นทุกวัน พร้อมกับสามารถคาดหวังกำไรที่แน่นอนในอนาคตได้ หลังจากที่สถานการณ์ของการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คลี่คลายลง ก็จะสามารถสร้างกำไรให้แก่เกษตรกรแน่นอน รณชัยมีท้วมถ่ายภาพ มินสาตราคม เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน